5 อาหารที่อันตรายกว่าน้ำตาลแบบสุดๆครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 5 อาหารที่อันตรายกว่าน้ำตาลแบบสุดๆครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปครับ 5 อาหารที่อันตรายมากกว่าน้ำตาลแบบสุดๆนั่นเองครับ ปกติก็คือน้ำตาลเนี่ยอันตรายมากอยู่แล้ว ถ้าให้ความอันตรายเต็ม100เนี่ยน้ำตาลเอาไป 70 แต้ม แต้มนี้มาจากไหนครับ มาจากค่า glycemic index นั่นเองครับ น้ำตาลทรายขาวมีค่า glycemic index ประมาณสัก 60-70 เพราะฉะนั้นอะไรที่มากกว่าน้ำตาลนะครับ ก็จะน่ากลัว นะครับ glycemic index เนี่ยทำให้น้ำตาลในเลือดเราสูงเร็วมาก น้ำตาลในเลือดเราสูงเร็วทำให้อินซูลินเราสูงตาม แล้วสักพักหนึ่งเราจะดื้อต่ออินซูลิน มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานนะครับ มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดตีบตันในส่วนต่างๆนะครับ คราวนี้อาหาร 5 อย่างนะครับที่ผมจะมาบอกคืออาหารที่เราทานกันเป็นประจำเลยนะครับ อย่างแรกนั่นก็คือซีเรียลอาหารเช้านั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเฟลกไม่ว่าจะเป็นกราโนล่าไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆ โอเคครับ สามารถทานได้บ้างนะครับ ไม่ได้ว่าห้ามทาน แต่ว่าท่านต้องทราบว่าอาหารพวกนี้ถ้าทานเดี่ยวๆ เช่นทานคอนเฟลกเดี่ยวๆ โดยเฉพาะเคลือบน้ำตาลเนี่ย น้ำตาลในเลือดนี่จะพุ่งสูงเร็วมากๆเลย แล้วก็ตกเร็วมากๆนะครับทำให้เราหิวโหยหลังจากทานไป รวมทั้งการกระตุ้นอินซูลินบ่อยๆ จะทำให้อินซูลินเราเนี่ย ร่างกายเราเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินในระยะยาวเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆ เราให้ทานตั้งแต่คอนเฟลกตั้งแต่เด็กๆเลยอะตั้งแต่ตัวเล็กๆไปเรื่อยๆเลยจนอายุเยอะๆแบบนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงเป็นเบาหวานสูงนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่2ครับ อันนี้นะครับก็ฟังดูสุขภาพดีครับ นั่นก็คือ instant oat นะครับ หรือข้าวโอ๊ตแบบเร่งด่วนนั่นเองฮะ แบบชงปุ๊บแล้วดื่มได้เลย แบบนี้ glycemic index ก็สูงฮะประมาณ 80-90 นะครับ อันตรายมากๆนะครับ อีกอันนึงก็ฟังดูสุขภาพดีนั่นก็คือโจ๊กครับ โจ๊กเนี่ยก็คือเอาข้าวขาวมาบดละเอียดทำให้ร่างกายเราดูดซึมเร็วมาก แบบนี้เนี่ยครับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงขึ้นเร็ว glycemic index ก็ประมาณ 80-90 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านจะทานโจ๊กผมก็แนะนำให้ทานพวกเนื้อสัตว์ด้วย แล้วก็พวกผักเข้าไปด้วย มันก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่สูงเร็วจนเกินไปนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข้อที่3ครับ นั่นก็คือข้าวขาวครับ ข้าวขาวเนี่ยคนไทยเรากินเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ จะไปห้ามทานก็คงใช่ที่นะครับ แต่โดยส่วนตัวผมก็แนะนำว่ามื้อละไม่เกิน1ถ้วย นั่นคือขีดจำกัดสูงสุดแล้วถ้าท่านอยากมีสุขภาพดีนะครับ บางคนงั้นบอกว่าขอเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้ไหม สุดท้ายครับ น้ำตาลมันเท่ากันครับจะเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวขาวน้ำตาลที่ ย่อยสลายสุดท้ายแล้วเท่ากันแต่โอเคถ้าให้เลือกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นั้นจะดูดซึมช้ากว่าข้าวขาวซึ่งก็จะทำให้สุขภาพเราดีกว่าข้าวขาวนั่นเองนะครับในระยะยาวนะครับก็แนะนำว่า มื้อละไม่เกิน1ถ้วยถ้าเลือกได้เลือกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่มากกว่าข้าวขาวนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่4ครับนั่นก็คือขนมปังขาวครับขนมปังขาวเนี่ยถือว่าน่ากลัวพอสมควรครับมีค่า glycemic index เนี่ยประมาณสัก 80-90 นะครับไม่ธรรมดาเลยเหนือกว่าน้ำตาลซะอีกนะครับเพราะเขาผ่านการ process มาเยอะมากๆนะครับ ขนมปัง1แผ่นเนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตประมาณ10กรัมนะครับ เพราะฉะนั้น2แผ่นเล็กมี20กรัมเท่ากับข้าวประมาณ1ทัพพีหรือ1ถ้วยเล็กนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านทานข้าว1ถ้วยเล็กแล้วเนี่ยนะครับมื้อนั้นผมแนะนำว่าไม่ควรจะทานขนมปังแล้วโดยเฉพาะพวกขนมปังทาแยมตอนเช้าๆนะครับมีแต่คาร์โบไฮเดรตทั้งนั้นเลยครับโปรตีนไม่มีไขมันไม่มีเลยนะครับซึ่งไม่แนะนำเลยจริงๆนะครับคราวนี้ก็มีคำถามว่าอย่างนั้นเป็นพวกขนมปังโฮลวีตหรือขนมปัง มัลติเกรนอะไรอย่างนี้ได้ไหมคือถ้าเลือกได้ก็ดีกว่าขนมปังขาวครับแต่สุดท้ายโดยปริมาณผมก็ยังแนะนำให้ทานเท่ากันเหมือนเดิมคือมื้อหนึ่งไม่เกิน2แผ่นเล็กนั่นเองครับและถ้าทานแล้วไม่ให้ทานข้าวนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่5ครับอีกอย่างหนึ่งที่เราทานบ่อยและน่ากลัวมากๆนั่นก็คือมันบดมันอบมันต้มและมันทอดทั้งหลายนะครับพวกนี้ครับค่า glycemic index เนี่ยโดยเฉพาะมันบดเนี่ยประมาณสัก90นะครับแปลว่ากินไปปุ๊บน้ำตาลพุ่งปี๊ดเลยถ้ามันต้มมันเผาเนี่ยสักประมาณสัก80นะครับก็สูงเหมือนกัน ทั้งที่เฟรนช์ฟรายนะยังแค่70เองแต่ว่าเฟรนช์ฟรายทอดกับน้ำมันด้วยก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยิ่งไม่ดีก็ไปใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้ามื้อไหนท่านทานข้าวก็ไม่ให้ทานขนมปังไม่ให้ทานมันบดมื้อไหนท่านทานมันบดก็ไม่ให้ทานขนมปังไม่ให้ทานข้าวแล้วนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นการครอบคลุมนะครับเรื่องเกี่ยวกับอาหารที่ น่ากลัวกว่าน้ำตาลนั่นเองครับโอเคครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย
นิวทริพรีมโปร 23 โปรตีนทดแทนสูตรครบถ้วน มีโปรตีนสูงถึง 23 กรัมต่อซอง มีใยอาหารพรีไบโอติก มีวิตามินและเกลือแร่ 24 ชนิด มีโอเมก้า 9 ไม่มีคอเลสเตอรอล และไขมันทรานส์ มี L-theanine เพิ่มความสดชื่น ผ่อนคลาย ที่สำคัญเราใส่ความรู้และจิตวิญญาณในการดูแลคนไข้ลงไป เพื่อให้คุณกลับมามีพลัง กลับมาสู้อีกครั้ง ด้วย นิวทริพรีมโปร 23 พร้อมเคียงข้างดูแลคุณในทุกช่วงเวลา